ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิโปร่งใส เกาะติดเลือกตั้งอบต.กับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2564 ศาสตราจารย์สันทัด ศิริอนันต์ไพบูลย์ กรรมการการเลือกตั้งและคณะได้ลงพื้นที่สังเกตการณ์การรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกอบต.และนายกอบต.ณ สถานที่รับสมัครอบต.ลาดใหญ่อบต.บ้านปรกและอบต.นางตะเคียนอำเภอเมืองสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงครามสำหรับการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกอบต.และนายกอบต.ของทั้ง3แห่งนั้นบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยซึ่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกอบต.และนายกอบต.ได้เดินทางทยอยเข้ามาสมัครรวมทั้งมีการเว้นระยะห่างและจำกัดบุคคลที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการรับสมัครอาทิกองเชียร์ผู้ช่วยหาเสียงทั้งนี้เป็นไปตามประกาศหรือคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดที่ได้กำหนดไว้
ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิโปร่งใส 28 พฤศจิกายนนี้ไปเลือกตั้งอบต.กันนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง